เอาโอเคแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ เราอยู่ในรายการบ๊ายบายใบเฟิร์นค่ะ วันนี้ค่ะหนูมาพักโรงแรมสีดาวชื่อโรงแรม ชื่อโรงแรม
Best Western จ้ะ
เบสเกตแบทเทิลค่ะ เป็นโรงแรมที่สร้างใหม่แล้วนี่คือสระว่ายน้ำส่วนตัวของหนูเองค่ะ
อืม
โรงแรมนี้ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้ชายหาด แต่ก็ สามารถ ไปเที่ยวจังซีลอนได้นะคะ ดูบรรยากาศสิคะ สวยหรู เหมาะกับเรา ใครอยากมาเชิญได้เลยค่ะที่เกตเบทเทิลวู้
Best Western Patong
ป่าตองค่ะ
สระว่ายน้ำอยู่ชั้นเจ็ดจ้า โรงแรมที่อยู่ข้างหลังคือโรงแรม Royal Paradise นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดู ถนนค่ะ สระว่ายน้ำของเราอยู่ชั้นเจ็ด ใบเฟิร์นอธิบายถนนหน่อยสิคะ
ถนนก็จะเป็นทางยาว นี่ก็คือโรงแรม หนูเคยไปนอนเลยนี่
หนูหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้เขาขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ กังซีลอนอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงกังซีลอนแล้วจ้ะ อันนี้คือ บรรยากาศบนชั้นเจ็ดจ้ะ โอเคไหม ตอนนี้อากาศเย็นมาก สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำน้ำเย็นมาก คนถ่ายนี่มือสั่นเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศริมสระตอนกลางคืนกันค่ะ ตอนนี้ใบเฟิร์นก็เริ่มหนาวมากแล้ว โอเค พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ